หลังจากที่เราล็อกอินเว็บไซต์เข้ามาแล้วนะครับ เว็บไซต์จะอยู่ที่หน้าแดชบอร์ดตัวนี้นะครับ ทุกครั้งเวลาเราจะแก้ไขเว็บไซต์นะครับ ให้ไปที่หน้านั้น จากนั้นกดที่ Edit with Elementor นะครับ โชว์แบบนี้นะครับ แถบเครื่องมือให้เรา add ลงไปในเว็บ แต่ตอนนี้เราจะแก้ไขนะ ในกรณีที่เราจะเพิ่มแบนเนอร์ลงไป ก็เพียงแค่กดตรงนี้ในกรอบ หรือ add จากแกลเลอรี่ที่เราอัปโหลดไว้ก่อนหน้านั้นก็ได้ครับ ผมเลือกลงไป สาม รูปนะครับ แก้ไขทุกครั้งนะครับ อย่าลืมกด Public มุมขวาบนสุดตัวนี้นะครับ วิดีโอนะครับ แนะนำว่าให้อัปโหลดจาก YouTube เพราะว่า หนึ่ง จะไม่ทำให้เว็บไซต์เราหนัก สอง YouTube จะได้ยอดวิวด้วยครับ แต่แนะนำว่าใส่ YouTube ดีกว่าครับ จะทำให้ไม่หนักพื้นที่บนเว็บไซต์ ช่องทางติดต่อในมุมขวาบนสุดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ใส่เบอร์โทรลงไป ศูนย์ แปด แก้ไขทุกครั้งก็อย่าลืมกด Public มุมขวาบนสุดทุกครั้งนะครับ ข่าวสารก็จะเป็นลิงก์ต่างๆ ไอคอน เราก็สามารถ add ลงไปได้ คัดลอกตรงนี้ได้เลย หรือ add item ใหม่ก็ได้ แก้ไขทุกครั้งก็อย่าลืมกด Public นะครับ เรียบร้อยครับกับการแก้ไขเว็บไซต์